ก็ตอนนี้เราถึงแล้วครับชื่นคาเฟ่ครับ ตรงนี้เป็น ถนน เส้นสันกำแพงครับ สันกำแพงที่ทางนี้จะไปทาง บ้านทิห้วยไซครับทางนี้จะไปออก ถนนซูเปอร์ไฮเวย์ที่ไปแม่ออนนะครับ แต่ตรงนี้ ชื่นคาเฟ่นี่อยู่ใน บ้านออนใต้ครับ เดี๋ยวไปดูในร้านดีกว่า วันนี้มาเป็นวันอาทิตย์นะรถเยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนองพญาพรหม ไปพร้อมยัง
เอาอะไรเอาอะไรครับ
เดี๋ยวสั่งกาแฟก่อน อ๋อนี่เมนูอาหาร
เอาคาปูเย็น
ครับเอา
หวานน้อย
ได้ครับ
เธอล่ะ
ปั่นมีไหมครับ
ปั่นมีครับ
เอาเอสเปรสโซ่ปั่น
ครับเอาหวานปกตินะครับ
หวานปกติขอเข้มๆหน่อยครับ
เพิ่มช็อตไหมเพิ่มช็อตไหม
ครับ
ไม่เพิ่มครับ
อ่ะโฟกซองกินอะไร
นี่ยังเฮียนี่ยัง
นี่ไง
เดี๋ยวเดินไปดูข้างนอกดีกว่า นู่นข้างล่างมันว่าง
เฮ้ยมีเรือคายักเล่นตัว ไปดิ เล่นเรือคายักอ่ะ ไปเล่นอ่ะ
ไหนครับให้เช่าเหรอ
เออ
<laughs> ไม่เอา
เอาเล่น
เดี๋ยวตกน้ำ
เออเดี๋ยวตามไปกับพ่อ เอาเดี๋ยวตามไปกับพ่อ
ไหนตอนนี้ไปวางที่โต๊ะ
ไม่เดี๋ยวเขาเรียก เบอร์14
เราต้องเดินขึ้นมา นี่มุมนี้ครับมี โต๊ะบอลด้วย ไปนั่งดีกว่า
ก็หายไปชิ้นแล้ว
หายไป1ชิ้นแล้ว นี่ครับวันนี้สั่งอะไรมา
กินแล้วยัง
อันนี้อะไรเอ่ย
เดี๋ยวไม่รู้
ไมโล
โอวัลติน
อันนี้
เนยนม
เนยนม
อย่างสังขยา
แล้วก็อันนี้ ของชอบครัวซอง
ป๋า
อันนี้คืออาหารปลา
หยอดเหรียญ
ช้างร้องและพ่นน้ำ
ยอด 10 บาท
หยอดเหรียญพญานาคพ่นไฟพ่นไฟพ่นน้ำเนี่ย ต้องรอให้ได้1
เอามา
นาทีก่อนถึงจะหยอดได้อีก
โอเค
อ๋อ
อ๋อ10
เอาอย่างอ่ะ
ไอ้
เดี๋
อันนี้
นี่ก็มีเมกาโลดอน
ยว พ่นไฟนี่พ่นไฟให้อาหารปลาช้างร้องและพ่นน้ำ
ไอ้นี่ก็มี
พญานาคพ่นน้ำพญานาคอยู่ไหนวะนู่น
พูดไหน
หุ่น แต่มันมีสองตัว
นู่น
อันไหนหุ่นไฟอันไหนหุ่นน้ำ
เอาอะไรดี10 บาท
อ๋อหุ่นไฟก็
เจ้าไหนพญานาค
พ่นไฟ
เอาพญานาคพ่นน้ำ
ไหน
ช้างร้องพ่นน้ำอ๋ออันนี้ก่อนนี่ก่อน
ไหนพญานาคพญานาคหยอดพญานาค พญานาคนู่น
ยัง
ยัง
นี่
สอง
รอ1 นาทีต้องรอ1 นาที
นั่นนะ
นั่นมาแล้ว นู่น นี่ พ่นน้ำแล้ว พ่นนานหรือเปล่า
หุ่นไฟน่าจะอันใหม่เนาะ
เฮ้ยเขาอยากลงน้ำอ่ะเอ๊ะเขาอยากลงน้ำ
มันมีตั้งเหรียญแล้วเดี๋ยวไปเอาพุ่งกันนะ
ไง มีพ่นอะไรอีก
หุ่นไฟอันไหนวะ
มี
มีพ่นอะไรอีก
อาหารปลา
หุ่นไฟ
พ่นไฟพ่นไฟเห็นไหม
หุ่นไฟเลยวะ
พ่นไฟอ่ะ
เฮ้ยเมินนะเมินนะ
นี่มันมีพ่นไฟนะ
มีนี่
เดี๋ยวรอ
นั่นขอเนาะ
เดี๋ยวรอมันหมดก่อน ไฟยี่ตัวก่อน
ก็แหมอ่ะแหมอันอ่ะ อันนี้ไผ่บัดดีเอง
ไหน
มันดีนะเนี่ยมันมีอ่ะเนี่ย มันดีอ่ะ
นี่ไง มัน
เอ้ยนี่ว่าแฮม 35วิ
มีเวลาขึ้นนะ
เออ35 วิเออเออ
นี่ไง
หนึ่งนาทีอ่ะ
30 วิ 29 28
อันนี้เหรออันนี้ช้างร้องพ่นน้ำนี่ไงช้าง
แล้วเป็นไอ้อันนี้ที่ไหน
อาหารปลาก็คือเอาอันนี้หองไงอาหารปลาก็จะตกลงนี่ไง
อ๋อ อาหารปลาอยู่ตรงนี้
เอ้ย11 วิ
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
4 3 2 1 0
ดับแล้ว
เฮ้ยเอาอย่างไร
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
ห้องช่างห้อง
ช้างร้องพ่นน้ำนี่
เอ๊ะ
เฮ้ยนี่อยากดูพ่นไฟพ่นไฟ
เอาคน
นี่มันไปอยู่ตรงไหน
พ่นไฟ
อยู่ไหนวะ
ไหนอะพ่นไฟดูดิ อ๋อ นี่มาแล้วมาแล้ว ฟู ฟูโอ้โห
รู้กันเดี๋ยวว่ารู้
โอ้ พวกนึกว่าพญานาคไอ้นั่นน่ะมันจะพ่นมาแล้วก็ลงน้ำ
นะเดินไปดูหน่อย พ่นไฟ
มันเป็นยังมันก็สวยเหมือนกันแหละ โอ้โหแล้ว
นี่ครับเดี๋ยวเดินมาดูพญานาคหน่อย โอ้ นึกว่าจะยาว แหมตัวสั้นนิดเดียว นี่พญานาค
ช้าง
ช้างร้อง ช้างร้องนี่ นี่ <laughs>
ไผ่หัว
เอารถมาจอดนี่
รถหลัก หลังรถ ไผ่หัว